สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำอาชีพ Force Archer ให้กับผู้เล่นใหม่ที่กำลังศึกษาข้อมูลเพื่อเตรียมตัวกับการมาของ Cabal Mobile กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย Force Archer เป็นสายอาชีพโจมตีไกล โจมตีแม่นยำ เปราะบางแต่รวดเร็ว เป็นตัว damage กึ่ง support มี skill buff ที่เพิ่มพลังให้กับเพื่อน มี skill heal ช่วยแบกตัวเองให้ลงดันแบบโซโล่ได้ มี Casting Time Skill หรือเวลาในการร่าย skill เร็วกว่าอาชีพอื่นๆ อีกทั้งมี passive เพิ่มระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่อง ปกติแล้วมากสุดจะไม่เกิน 7-8 ช่อง พร้อมทั้งเป็นอาชีพเดียวที่มี skill heal พร้อมกันทั้งปาร์ตี้ และมี passive ที่มี skill heal ทำให้ heal แรงขึ้นอีกด้วย เมืองเกิดคือเมือง Green Despair เช่นเดียวกับอาชีพ Force Blader นะครับ อาวุธที่ใช้คือโอบและคริสตัลเปลี่ยนพลังเวทให้มีรูปลักษณ์คล้ายธนู หรือที่เรียกว่า Archer Weapon นะครับ ชุดที่สวมใส่จะเป็นชุด Battle Suit ชุดนี้เป็นชุดเดียวกับ Force Blader เลยครับ แน่นอนครับว่าตัวนี้มีความสามารถที่หลากหลาย แต่ damage ก็ไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับ Force Gunner และ Wizard ที่อยู่ในสาย magic เหมือนกันครับ เรียกได้ว่าอาชีพนี้จะดูในตำแหน่ง support ที่ทุกปาร์ตี้จะต้องมีซะมากกว่า หรืออาจจะเล่นเป็นกึ่ง damage และกึ่ง support ก็ได้ครับผม status ของสายนี้จะเหมือนกับ Wizard และ Force Gunner คือเลือกใช้ status ทั้งหมดไปลงกับค่า INT ครับ แต่อาจมีผู้เล่นบางคนเลือกแบ่ง status ไปลงค่า DEX บ้าง เพื่อเพิ่มค่าหลบก็ได้เช่นกัน แต่โดยส่วนตัวแล้วดูเหมือนว่าการแบ่ง status ไปลงค่า DEX เป็นเรื่องที่ไม่คุ้มเท่าไหร่ครับ เพราะไม่ได้เพิ่มค่าหลบอะไรมากมาย ผมจึงเท status ไปลงค่า INT ทั้งหมดที่เหลือก็อัพเพื่อให้ใส่ของได้ก็พอครับ ก่อนจะไปดูในส่วนของ skill ผมอยากให้ทำความรู้จัก skill ธาตุกันก่อน อาชีพสาย magic จะมี skill พื้นฐานคือ skill ธาตุเป็น skill ขั้นแรกๆของสายเวทสี่ขั้นแรกคือ Novice Apprentice Regular Expert ขั้น Novice และ Apprentice เราไม่ต้องไปสนใจมันครับ ให้เรามาดูที่ Regular และ Expert ครับ Regular จะเป็น skill จำพวก Lance Expert จะเป็น skill จำพวก Cannon ครับ skill Lance การออก skill ค่อนข้างเร็ว มีความสามารถในการโจมตีศัตรูแล้วทะลุไปโดนตัวที่อยู่ข้างหลังได้ครับ skill Cannon การออก skill ค่อนข้างช้า skill นี้พูดง่ายๆ คือเป็นการโจมตีแบบระเบิด หรือกระจาย damage โดนศัตรูที่อยู่ใกล้ๆตัวที่เราเลือกครับ แต่ละธาตุมีระยะการโจมตีเวลาร่ายและ cooldown ไม่เท่ากัน อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเลือกที่จะใช้ skill ไหน ผมไม่ขอกำหนดว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ และนี่ก็มาถึงส่วนของ skill กันแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างภาพในเวอร์ชันของ PC แต่อ้างอิงจากข้อมูลของ Cabal Mobile เนื่องจากรูปแบบการออก skill ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลย Power Shot skill นี้ไม่มีอะไรมากจึงขอไม่พูดถึงนะครับ Critical Shot skill นี้เมื่อติด cri damage จะบวกถึง 100%ถึงจะมีค่า cri damage สูง แต่ด้วย skill ที่อยู่ในขั้น Apprentice ทำให้ damage ไม่ได้แรงเท่าไหร่นัก Explosion Shot สกิลนี้มีประโยชน์มากครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูติด root 80%ศัตรูจะไม่สามารถเคลื่อนไหวโดยใช้สกิล Dash Phase Dash รวมถึงขี่มอเตอร์ไซค์ได้เป็นเวลา 4 วินาทีครับ Poison Arrow เป็นสกิลที่เหมาะกับการเอาไปยิงศัตรูที่มีพลังป้องกันสูงครับ ถึงจะยิงไม่เข้าหรือไม่มี damage ก็ตาม แต่ก็ยังทำให้ติดสถานะ HP down ทำให้เลือดลดลงเรื่อยๆ เหมือนติดพิษจำนวน 67 แบบไม่คิดเกราะเป็นเวลา 10 วินาที Shadow Shot เป็นที่นิยมนำไปใช้ร่วมกับสกิลธาตุหรือสกิล combo ชุดเล็ก เนื่องจากเป็นสกิลที่มี cooldown ไว แถมมีโอกาส 50%ทำให้ศัตรูล้มไปด้วย Drill Shot สกิลนี้ไม่เป็นที่นิยมเนื่องจากการร่ายของสกิลช้า แถม damage ยังออกช้าอีกด้วย Prismatic Arrow สกิลนี้ไม่เป็นที่นิยมเช่นเดียวกัน เนื่องจากการร่ายสกิลที่ช้าครับผม Gravity Distortion สกิลนี้หากตัวเรายืนใกล้ศัตรูในระยะ 1 ช่อง ตัวเราจะหมุนตัวถอยออกมาจากศัตรูระยะ 1 ช่อง มีโอกาสติด stun 95%ครับผม Shooting Star สกิลนี้ไม่เหมาะที่จะนำไปใช้โจมตีศัตรูเป็นกลุ่ม เนื่องจากยิ่งมีศัตรูอยู่เยอะ damage จะลดลงไปด้วย เรียกง่ายๆว่าเราจะแชร์ damage ตามจำนวนของศัตรูครับ แต่ก็ยังทำให้ศัตรูมีโอกาสกระเด็นถึง 95%เลยนะครับ Sonic Shooter สกิลนี้ค่อนข้างที่จะร่ายช้าครับกว่า damage จะออกมา อาจจะพลาดท่าได้ แต่ยังไงก็ถือเป็นสกิลหลักอยู่ครับ และมีโอกาสทำให้ล้ม 95%ครับผม Arrow Barrage สวยงามอลังการ ความแม่นยำบวกเพิ่ม 100 หน่วย แถมมีโอกาส 85%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ stun เป็นเวลา 4 วินาที และทำให้ Defense Rate ของศัตรูลบ 125 เป็นเวลา 8 วินาที สามารถซ้อนทับกับสกิลที่ลบ Defense Rate ของศัตรูได้ครับ Arrow Forest สกิลนี้มีความสามารถเหมือนสกิล Arrow Barrage เลยครับ ความแม่นยำบวกเพิ่ม 100 หน่วย แถมมีโอกาส 85%ที่จะทำให้ติด stun เป็นเวลา 4 วินาที และทำให้ Defense Rate ของศัตรูลบ 125 เป็นเวลา 8 วินาที สามารถซ้อนทับกับสกิลที่ลบ Defense Rate จบไปสำหรับสกิลโจมตีทั้งหมดนะครับ คราวนี้เรามาดู debuff กันบ้าง Sharpness buff นี้จะได้รับผลทั้งปาร์ตี้ บวกค่า Attack Rate 700 หน่วย บวกค่า Defense Rate 240 หน่วย บวกค่า Attack ทั้งหมด 77 หน่วย Wither Force buff นี้จะได้รับผลทั้งปาร์ตี้เช่นเดียวกัน เพิ่ม Max HP จำนวน 315 หน่วย เพิ่มอัตรา Recovery HP จำนวน 20 หน่วยต่อ 2 วินาที Gather Heal สกิลนี้ cooldown แค่ 3 วิเท่านั้นเอง สามารถ heal ตัวเราเองหรือเป้าหมายที่เราเลือกได้จำนวน 820 หน่วย Mass Heal สกิลนี้เป็นสกิล heal เช่นเดียวกัน แต่เมื่อใช้จะ heal เพื่อนทั้งปาร์ตี้ทันทีจำนวน 1,430 หน่วย cooldown 24.5 วิ Quick Move เป็น buff เชิงตั้งรับนะครับ บวกค่า Defense Rate จำนวน 4,500 หน่วย บวกค่า Evasion จำนวน 4,500 หน่วย มีสถานะ Absolute Block ป้องกัน damage จำนวน 4 ครั้ง แต่ว่ากันได้แค่ damage แต่ไม่สามารถป้องกันสถานะต่างๆได้ Art of Sniping สกิลนี้เป็นสกิลที่เพิ่ม damage ให้กับเราอย่างมากครับ เพิ่มค่า Attack Rate จำนวน 800 หน่วย เพิ่ม Accuracy จำนวน 1,000 หน่วย เพิ่มค่า Crit Damage จำนวน 90 หน่วย ลดค่า Defense Rate ของตัวเราเอง 800 หน่วย ลดค่า Evasion ของตัวเราเอง 1,000 หน่วย แล้วก็ตัวเราจะติดสถานะ Root 100%หมายถึงตัวเราจะไม่สามารถเคลื่อนไหวโดยใช้สกิล Dash Phase Dash รวมถึงขี่มอเตอร์ไซค์ได้ Curse of Witcher เป็น debuff เมื่อกดใช้ศัตรูจะสูญเสียค่าต่างๆ ดังนี้ ลดค่า Defense จำนวน 46 หน่วย ลดค่า Attack Rate จำนวน 500 หน่วย ลดค่า Accuracy 250 หน่วย Curse Remove สกิลนี้ปลดล็อกสถานะที่ทำให้เราเคลื่อนที่ไม่ได้ ตัวอย่างเช่น สถานะ Root สกิลจับขาของ Force Blader เป็นต้น ก็จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับอาชีพ Force Archer ข้อมูลที่เหลือผมขอไม่ลงลึกมาก เพื่อให้ผู้เล่นใหม่ไม่สับสนและงงจนเกินไป ดังนั้นผมจึงขอสรุปข้อดีและข้อเสียเลยนะครับ ข้อดี 1. เป็นอาชีพที่มีสกิล support เพื่อนได้ดี เป็นอาชีพที่ทุกคนต้องการในปาร์ตี้ 2. เล่นได้หลากหลายรูปแบบ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดทั้ง support ทั้งทำ damage 3. สกิลค่อนข้างไวและโจมตีได้อย่างแม่นยำ สายหลบนี่ร้องไห้กันเป็นแถวๆเลยครับ ข้อเสีย 1. เลือดและพลังป้องกันที่น้อยนิดทำให้โดยไม่กี่สกิลก็สามารถตายได้อย่างง่ายดาย 2. ผู้เล่นใหม่อาจจะงงกับรูปแบบการเล่น เพราะต้องหาตำแหน่งดีๆ คอยสนับสนุนเพื่อนไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ 3. เกรงว่าในมือถือจะใช้สกิล Dash Phase Dash กันไม่ได้คล่องแคล่วเท่าเวอร์ชัน PC อาจจะลำบากในเรื่องของทางหนีทีไล่ได้ครับ หากสนใจเข้ากลุ่มที่มีข้อมูลสาระต่างๆ เกี่ยวกับ Cabal Mobile ให้คุณได้อ่านกันฟรีๆ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ